ว้าว ขาหมูนุ่มๆของเราจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะนำไปแกงหมูชมวงอร่อยๆด้วยกันละจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้นะจ๊ะจะพาทุกคนมาทำเมนู แกงหมูชมวงอร่อยๆจ้า สูตรร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยเลยจ้ะนะจ๊ะว่าทำกันยังไงจ้า เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเรานะคะ มีขาหมูขาใหญ่ๆหนึ่งขานะจ๊ะล้างทำความสะอาดพักไว้แล้วจ้ะนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เกลือนะจ๊ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลปี๊บจ้า พริกแกงหมูชมวงจ้า แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นใบชมวงจ้ะนะจ๊ะ หลายคนอาจจะว่าเอ๊ะแกงหมูชมวงมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนะจ๊ะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะนะคะ ค่ะนะคะเคล็ดลับวันนี้นะคะ ที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เราจะนำขาหมูของเราไปต้มกับหม้อแรงดันก่อนให้มันนุ่มก่อนจ้ะทุกคนนะคะ เราจะต้มไว้ที่สามสิบนาทีนะคะ ค่ะนะคะ แล้วมันจะทำให้หมูนุ่มนะคะ ละลายในปากเลยจ้ะนะจ๊ะอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ อ่านุ่มแต่ว่าเนื้อไม่ยุ่ยจ้ะนะคะ แต่ว่าทานแล้วมันจะอร่อยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ละมุนละมุนในลิ้นเลยจ้ะนะจ๊ะเคล็ดลับของเราอยู่ตรงนี้จ้ะเราจะนำไปต้มกับหม้อแรงดันไฟฟ้า ด้วยเวลาสามสิบนาทีก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขาหมูของเราไปต้มในหม้อแรงดันไฟฟ้าก่อนจ้า ใส่ขาหมูลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำสะอาดจ้า น้ำใส่ประมาณนี้ก็พอจ้าไม่ต้องเยอะค่ะ ปิดฝาเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะตั้งเวลานะคะ ไว้ที่สามสิบนาทีจ้า เดี๋ยวสามสิบนาทีนะคะ ค่อยมาเปิดนะคะ ระหว่างที่รอขาหมูของเรานะจ๊ะในหม้อแรงดันนะคะ เราก็จะมาเด็ดใบชะมวงของเราเตรียมไว้จ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเด็ดใบชะมวงกันก่อนจ้า ใบชะมวงก็ให้เลือกเอาไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะจ๊ะทุกคนเอากลางๆจ้ะนะจ๊ะถ้าอ่อนมากมันจะออกขมนะคะรสชาติมันจะขม มันจะไม่อร่อยค่ะนะคะ ตอนนี้นะจ๊ะขาหมูที่เราต้มสามสิบนาทีนะคะในหม้อแรงดันของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ยังมีลมอัดอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่งสุกใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเราเอ่อก็จะมาเปิดนะคะเปิดเอ่อออกเลยแล้วกันนะคะไม่รอให้มันอารมณ์มันออกอัตโนมัติเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเลยจ้ะนะคะ ลมหมดแล้วนะจ๊ะอันนี้มันออกอัตโนมัติแล้วจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเลยจ้ะนะจ๊ะหม้อของเรานะจ๊ะ ว้าว ขาหมูนุ่มๆของเราจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะนำไปแกงหมูชมวงอร่อยๆด้วยกันเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะตักนะคะขาหมูของเรานะคะดูสิคะดึงดึงดึงนุ่มมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะสามสิบนาทีนะจ๊ะอย่างนี้นะคะนำไปแกงหมูชมวงอร่อยมากๆเลยจ้าถ้าใครจะไปทำนะจ๊ะต้มใส่หม้อแรงดันก่อนก็ได้จ้ะนะจ๊ะแล้วแล้วเราค่อยมาปรุงนะคะ ถ้าเราไม่มีหม้อแรงดันเราก็ต้มกับแก๊สกับถ่านอะไรก็ได้จ้ะเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่นุ่มละมุนเหมือนต้มในหม้อแรงดันแค่นั้นเองจ้ะนะจ๊ะรสชาติมันก็อาจจะอ่า หมูมันจะออกทื่อๆจ้ะนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้หมูเขาจะออกนุ่มละมุนนะคะทานเข้าไปละมุนในลิ้นเลยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะไม่พูดเยอะค่ะเดี๋ยวเรามาตักเลยจ้ะนะคะตักแล้วก็ไปทำแกงหมูชมวงอร่อยๆค่ะ เนี่ยจ้ะยังไม่ทันทำอะไรเลยจ้ะยุ่ยเห็นไหมคะนี่ ยุ่ยนุ่มเนี่ยนะคะละมุนมากๆเลยจ้าสวยงามนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะวัตถุดิบนะคะแกงหมูชมวงของเรานะคะครบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วจ้านะจ๊ะเดี๋ยวเราไปแกงเลยจ้า ขาหมูของเรานะคะถ้ามันใหญ่ไปนะคะเราก็หั่นสักนิดหน่อยก็ดีจ้ะนะจ๊ะ แต่อันนี้ก็แทบจะไม่ต้องหั่นละจ้ะนะจ๊ะเพราะว่ามันจะยุ่ยออกหมดแล้วจ้ะเนี้ยนะจ๊ะ แต่ก็หั่นสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน เนี่ยจ้ะนะจ๊ะ มันยุ่ยหมดแล้วจ้ะทุกคน เนี่ยนะคะมันลุ่ยไปหมดแล้วค่ะนะคะ เอาแค่นี้พอนะจ๊ะเพราะว่ามัน มันจะยุ่ยเกินนะจ๊ะนี่ แค่เอาที่คีบนะคะ แค่นี้มันก็จะหลุดลุ่ยหมดแล้วจ้ะนะจ๊ะ เนี่ย ยุ่ยนุ่มมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ไปจ้าไปทำกันแกงอร่อยๆเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะนำพริกแกงหมูชมวงลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำจ้า เติมน้ำลงไปตามสัดส่วนที่ต้องการนะจ๊ะ แต่วันนี้นะคะจะใส่น้ำนะคะประมาณหนึ่งลิตรนะคะ โอเคจ้า จากนั้นนะจ๊ะ เติมนะคะขาหมูลงไปเลยจ้า เติมขาหมูนุ่มๆของเราลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะปิดฝาไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงค่ะ ตอนนี้นะคะแกงหมูชมวงของเราเริ่มเดือดแล้วจ้านะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงวัตถุดิบตัวอื่นค่ะ เติมนะจ๊ะผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยเกลือจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมน้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้า สูตรนี้เด็ดอร่อยมากๆเลยจ้าทำกินทำขายก็อร่อยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะจ๊ะเราชอบกินรสชาติแบบไหนนะคะแล้วก็ปรุงไปเลยจ้า จากที่เราปรุงได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็จะเติมนะคะใบชะมวงของเราลงไปเลยจ้า เติมนะคะใบชะมวงลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้า ตักเสิร์ฟอร่อยอร่อยด้วยกันแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตักเสิร์ฟอร่อยอร่อยจ้า วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาทำแกงขาหมูชมวงอร่อยอร่อยสูตรเด็ดสูตรดังนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็อร่อยค่ะนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานแกงขาหมูชมวงอร่อยอร่อยก่อนจ้า ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ